<laughs> นไดถ่ายอะไรครับเนี่ยวันนี้ถ่ายพ่อผิดพลาดเอิด,ดที่สองเอ้ยที่สามเออที่สองพ่อผิดพลาดหน้าแขนหลังแขนที่ฝึกกันแล้วไม่โดนหน้าแขนหรือไม่โดนหลังแขนนะไปโดนมัดอื่นหมดนะครับโฟกัสไม่ได้เล่นแล้วแขนไม่โตปัญหาโลกแตกนะครับ6ท่าที่เล่นผิดกันบ่อยๆแล้วถ้าแก้รับรองว่า คุณจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับท่าแรกนะครับเป็นท่าที่ป๊อปปูล่าที่สุดท่าที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับนั่นก็คือท่าบา r ์เวลเพิรลนะครับท่านี้สร้างกล้ามเนื้อหน้าแขนได้ดีจริงๆนะครับหน้าแขนมี2มัดหลักๆนะครับก็คือมีด้านในกับด้านนอกจับระดับเดียวกับหัวไหล่ของเรานะครับเวลาคนจับส่วนใหญ่เนี่ยจับกว้างเกินไปถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะครับหรือจับแคบเกินไปผิดไหมไม่ผิด แต่ว่าถ้าเอาตามงานวิจัยแล้วเนี่ยจับระดับเดียวกับตรงข้อสอบของเราอะไรของเราเนี่ยกล้ามเนื้อปบเยเตทำงานได้ดีที่สุดแล้วเป็นมุมธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับข้อสอบเนี่ยจำเป็นมากๆจะต้องอยู่ตำแหน่งเดิมตรงนี้บางคนชอบล็อกไว้อยู่ด้านหน้าแล้วขึ้นมาเคิร์แบบนี้นะครับหรือบางคนชอบอยู่ด้านหลังแล้วขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับไม่มีแบบใดผิดถ้าข้อสอบอยู่ตำแหน่งเดิมแต่สิ่งที่ผิดเลยนะครับก็คือข้อสอบเวลายกแล้วเนี่ยข้อสอบขยับเยอะเกินเห็นไหม อันนี้คือแทนที่จะได้กล้ามเนื้อหน้าแขนไปได้ไหลหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นล็อกทุกอย่างให้นิ่งนะครับล็อกข้อศอกให้นิ่งขึ้นมาสุดแล้วลงให้สุดนะครับกล้ามเนื้อจะได้ทํางานเต็มที่ฮึบเก็งตอนลงต้านช้าๆนะครับเก็บแรงต้านมานิดนึงพยายามอย่าปล่อยหมดเลยต้านมานิดนึงขึ้นมาแล้วเกรงกล้ามเนื้อขึ้นให้สุดนะครับเล่น f u ลเบ a n ์ e er of motion ด้วยบางคนเล่นแค่ครึ่งเดียวเนี้ย กล้ามเนื้อก็ได้พัฒนาไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเล่นเต็มช่วงเลยหลายคนเล่นหน้าแขนเนี่ยข้อผิดพลาดคือฝึกแล้วหลังแอ่นเยอะเกินนะครับอยู่เงี้ยนะครับเล่นพอไม่ไหวปุ๊บเขใช้หลังงัดอย่างเงี้ยเป็นตาเห็นหนึ่งที่เล่นแล้วปวดหลังแทนที่จะแอ่นนะครับพยายามเก่งกล้ามเนื้อก้นแทนเพื่อให้ล็อกลําตัวให้นิ่งขึ้นเก่งกล้ามเนื้อนหน้าท้องด้วยนะครับยกหน้าแขนก็ไม่ใช่ยกอย่างเดียวเก่งหน้าท้องเก่งก้นด้วย ถ้าเล่นหนักเกินโฟกัสไม่ได้ก็อย่าลืมลดน้ำหนักเอาเท่าที่เราไหวนะครับถาแฮมเมอร์ Hi, Hi, <Hammer. S 2> ให้คว่ำม,มืออยู่ระดับเดียวกับข้อมือข้อศอกหัวไหล่นะครับระดับเดียวกันหมดเลยขึ้นมาเก่งเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแต่ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยแฮมเมอร์ส่วนใหญ่คนจะขึ้นมาแล้วไม่สุดนะครับจริงๆถ้าให้กล้ามเนื้อหดตัวให้สุดเนี่ยพยายามขึ้นมาให้ถึงนี่เลยนะครับให้กล้ามเนื้อหดตัวให้สุดแล้วลงตานช,ช้า ็อกข้อสอบไว้ตรงนี้สาคัญที่สุดแล้วนะครับการฝึกให้โดนหน้าแขนเนี่ยพอร้องนะครับข้อตอบอยู่ตําแหน่งเดิมอย่าอีโก้นะครับไม่ว่าจะนั่งจะยืนนะครับยังไงก็ตามนะครับฝึกให้หน้าแขนทํางานข้อสอบอยู่ตําแหน่งเดิมแนละ้วขึ้นมานะครับไม่ค่อยแนะนําให้ดันออกไปแบบนี้นะครับการดันเข้าหาลําตัวมันจะไปโดนกล้ามเนื้อไปเสร็จดดน,นอกมากกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อบิดพลาดหลายคน เล่นมุมนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับดันเข้ามาดีกว่าเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเข้ามาสุดขนาดนี้ก็ได้ก็เหมือนกับท่าใบเตะเมื่อกี้แบบที่พูดมาเลยไม่โย่คอศอกก็ไม่โย่เกรงกล้าเนื้อกนเกรงกล้าเนื้อท้องทุกครั้งในการฝึกไปดูท่าที่3กันท่า alternative curl นะครับเป็นการฝึกทั้งไปเตะด้านในแล้วก็ด้านนอกควบคู่กันไปเลยฝึกแบบแฮมเมอร์ผสมกับแบบเคิร์กก็คือดูนะครับสมมติผมจับดัมเบลแบบนี้นะครับพอขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นมุมมองตาที่ ค่อยๆหมุนเข้ามาแล้วเก่งกล้ามเนื้อนะครับตานลงช้าๆขึ้นมาแล้วหมุนผมฝึกส่วนใหญ่ก็มี3ท่านี้แหละครับเป็น3ท่าหลักที่จะสร้างแมสกล้ามเนื้อบเสรซ็จซึ่งข้อผิดพลาดไอ้ท่าอัลเทอร์เนทีฟเคเนี่ยคือบางคนก็หมุนเร็วเกินไปยังไม่ทันขึ้นเลยคือหมุนแล้วนะครับดูนะดูแบบผิดนะพยายามให้เป็นจังหวะเดียวขึ้นมาแล้วเกงนะครับเก่งให้สุดเลย หมุนใหม่นะครับแต่ถ้าหมุนช้าเกินก็จะเป็นแฮมเมอร์แล้วก็หมุนตรงนี้ไม่แนะนําแบบนี้นะครับทํางานไต้ไม่ดีเท่ากับการที่เราขึ้นมาแล้วก็หมุนไปพร้อมกันเลยฟอร์มดีกว่าด้วยนะครับก็เป็นตามท่าหลักแค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะไปกล้ามเนื้อหลังแขนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปอาบน้ําช้างกันนะครับที่ป่าคอกจังหวัดภูเก็ตก็จะเป็นแนวผมใน นอกฟิตเนสบ้างนะครับเพื่อได้อยู่บรรยากาศเดิมๆไทยอยู่แต่ในฟิตเนสท่าแรกนะครับเป็นท่าที่ดีสุดในการสร้างกล้ามเนื้อลังแขนนั่นก็คือท่าไพ่เซฟเอ็ก n s i ชั่นนะครับท่านี้มีหลายแบบในการจับเช่นมีแบบนี้มีเชือกแล้วก็มีแบบปลายยาวแบบนี้นะครับจริงๆเลือกเลือกตามที่คุณชอบได้เลยส่วนตัวผมชอบตัวนี้มากที่สุดเพราะว่าเป็นมุมธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราจับเนี่ยเวลาเรายืนอย่างเงี้ยมือมันจะ มีความหมุนไปแบบนี้ผมเชื่อในมุมธรรมชาตินะครับฝึกแล้วมันจะได้ไม่เสี่ยงที่จะบาดเจ็บด้วยแล้วก็ฝึกแล้วผมรู้สึกว่ามันโดนมากกว่าเวลาฝึกท่าแรกข้อผิดพลาดอันแรกเลยนะครับที่ผมเห็นในฟิตเนสเยอะๆคือการใช้ข้อศอกในการฝึกท่าหลังแขนแบบนี้นะครับการเวียงแบบนี้เนี่ยไปโดนกล้ามเนื้อไหล่หมดหรือไปโดนกล้ามเนื้อหน้าแขนหมดนะครับท่านี้ให้ล็อกข้อศอกให้อยู่ตำแหน่งเดิมตลอดเช่นข้อศอกคุณจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วกดลงมาหรือไปอยู่ด้านหน้าก็ได้ นะครับหรือจะอยู่ด้านหลังก็ได้ตรงนี้ไม่ผิดนะครับเพราะการที่หลังแขนทํางานเนี่ยมันข้อต่อจะต้องอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดนะครับอันนี้เคอข้อผิดพลาดแรกอ่ะดูแบบวิธีถูกต้องนะครับผมจะยืนแบบนี้ล็อกข้อต่อไว้อยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่กดลงให้สุดแล้วเก่งกล้ามเนื้ออันนี้คือข้อต่อมุมมองศาที่ผมชอบมากที่สุดนะครับข้อผิดพลาดข้อที่2เลยนะครับเล่นหนักมากเกินอย่างเงี้ยไปใช้ไหล่ช่วยพอไปใช้ไหล่ช่วยเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะแทนที่จะโดนกล้ามเนื้อหลังแขน ไปโดนไปแถมกล้ามเนื้อไหล่ด้วยผมไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เพราะว่าฝึกมัดไหนก็ให้โดนมัดนั้นเพราะฉะนั้นเล่นไม่ไหวลดน้ําหนักลงเราเอาเท่าที่เราโฟกัสได้แค่นั้นพอนะครับก็คือจะเป็นแบบนี้นี่คือถูกต้องข้อผิดพลาดข้อที่สานะครับก็คือยืนตัวตรงมากเกินไปเกิดอะไรขึ้นเวลากดลงมาแล้วเนี่ยชนหน้าแข้งของเรามันไม่เต็มช่วงในการฝึกนะครับเพราะฉะนั้นผักสะโพกไปด้านหลังนิดนึงนะครับล็อกข้อศอกให้อยู่ตำแหน่งเดียวกับหัวไหล่ กดลงเห็นไหมฮะมันจะมีช่องว่างอยู่พอมีช่องว่างอยู่กล้ามเนื้อเราก็ทํางานได้เต็มที่ท่าที่สองนะครับคือท่าทรเซปดิฟท่านี้ผมก็ฝึกเป็นประจำเหมือนกันนะครับแต่ข้อผิดพลาดที่เห็นอย่างแรกเลยคือการวางมือวางกว้างเกินไปแบบนี้นะครับไม่โดนกล้ามเนื้อหลังแขนหรือวางแคบเกินไปเสี่ยงข้อมือจะบาดเจ็บอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ดีที่สุดตำแหน่งจะตำแหน่งเดียวกับหัวไหล่กับข้อศอกของเรานะครับ แล้วเวลาวางมืออย่าไปวางแบบนี้นะครับอาจจะเจ็บได้เพราะฉะนั้นวางแค่สันมือตรงนี้พอกับปลายเบาะของเรานะครับซีเด็ดไฟเส็ดิ๊ดดให้วางแค่นี้นะครับแล้วเวลาลงให้หนีข้อต่อข้อหาลําตัวอย่าไปกลางนะครับเดี๋ยวไม่โดน้ับเนื้อหลังแขนเล่นหลังแขนยังไงก็ต้องหนีข้อต่อข้อหาลําตัวขึ้นมาให้สุดลงให้สุดนะครับแล้วเก็บเทนชั่นไว้ อันนี้จะเป็นมุมที่โดนกล้ามเนื้อไทรายเสร็จมากที่สุดนั่นเองข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งคือการผาักลําตัวออกมามากเกินไปดูจากด้านข้างเห็นไหมฮะเกิดอะไรขึ้นฝึกแล้วไปโดนไหล่หน้าหมดเลยนะครับเสี่ยงที่จะไหล่หน้าฉีกอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นหลังเราจะใกล้กับช่วงบกมากที่สุดนั่นเองนะครับ <c oughs> ดูนะฮะลงขึ้นมาอาลงช้าช้าอื ข้อผิดพลาดข้อสุดท้ายนะครับก็คือการใช้สะโพกหรือใช้ขาช่วยมากเกินไปสําหรับมือใหม่เนี่ยเราอาจจะใช้ช่วงล่างช่วยได้แต่ว่าไม่มากจนเกินไปยิ่งวางเท้าเข้ามาหาลาตัวมากเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งง่ายมือใหม่ก็สามารถสุดได้นะฮะแต่ถ้าใครที่เล่นไหวแล้วเนี่ยอาจจะยิ่งวางเท้าจากตัวหรือถ้าใครคิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วนะครับขาตึงเลยนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มความยากให้กับเราคือสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นเนี่ยใช้สะโพกช่วยอย่างเงี้ยไม่เอา ท่าสุดท้ายนะครับคือท่าทไยเซ็ปคิกแบ็กท่านี้ก็โดนกล้ามเนื้อทไวเซ็ปได้ดีมากเหมือนกันนะครับข้อผิดพลาดข้อแรกเลยก็คือหมุนตัวเวลาเราฝึกท่าคิกแบ็กเช่นมันจะเซตอัพคล้ายๆท่าดัมเบลโลเลยนะครับแต่ว่าเราจะล็อกข้อต่ออยู่ตำแหน่งเดิมนะครับคือเวลาคนเล่นเนี่ยคนเล่นแบบนี้ปุ๊บจะไปใช้ตัวบิดคือเล่นไม่ไหวนะครับให้ลดน้ำหนักลงอย่างที่2เลยข้อผิดพลาดก็คือข้อศอกของเราเนี่ยยกต่ำเกินไปคือเล่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นขพอหนักเกินไปเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่นี้สุดวให้จําไว้เลยว่าข้อศอกแนบชิดติดลําตัวนะครับแล้วล็อกให้อยู่ตำแหน่งเดิมทุกช่วงในการฝึกขึ้นไปให้สุดนะครับต้านลงมาแค่นี้พอไม่ต้องไปลงจนสุดแค่นี้นะครับให้ยังคงแรงต้านไว้แล้วขึ้นไปนะครับมีขออ้อต่อขัดลำตัวทุกครั้งขึ้นไปแล้วเกร็งกล้ามเนื้อนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในท่าที่โดนกล้ามเนื้อไท้เสพมากๆเหมือนกันนะครับพยายามอย่าลดข้อตอกนะครับห้ามเผลอห้ามใช้ตัว เฮ้ยเมื่อกี้ที่พูดไปแบบจับประเด็นอะไรได้บ้างคือทำไมเล่นแล้วไม่โดนแขนงคอยอย่างเดียวโยกใช่ไหมโยกอะไรอะไรโยกโยกตัวเออยโยกตัวหนึ่งอย่างที่สองมีเ่อหลังแขนตัวตรงเกินตัวตรงเกินเฮ้ยฟังอยู่นะเนี่ยฟังอยู่ฟังอยู่ที่สามเห็นที่สามข้อสอบข้อสอบข้อสอบไม่ไม่ล็อกเออไม่ล็อกข้อสอบขึ้นมาไอเนี้ยเห็นเยอะที่สุดเลยนะที่ยิมอ่ะคือแบบว่าอยากให้แบบล็อกข้อสอบกันเถอะคือแบบไม่อยากให้แบบเจ็บบ้างไปโดนมัดอื่นบ้าง เหมือนเบติต้าเจะตัวช่วยเออแค่นั้นเองนะครับหน้าแขนหลังแขนล็อกข้อต่อให้อยู่ตำแหน่งเดิมันนี้เป็นคีย์เวิร์ดหลักๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหกท่าที่ผมชอบฝึกฝึกเป็นประจําแล้วฝึกหกท่านี้รับรองเอาอยู่แน่นอนแขนระเบิดแน่นอนแขนใหญ่แน่นอนนะครับเล่นให้หนักแต่ต้องโฟกัสได้ด้วยนะแล้วก็ฝึกให้สม่ําเสมอแล้วก็กินอาหารให้ถึงด้วยนะครับรับรองว่าแขนของคุณจะพัฒนาได้อย่างแน่นอน five minutes later มาลุล้างเราขึ้นด้วยดิครับเห็นไหมเนี่ยขาวๆมันคือมันตากใช่ไหมแบบนี้เลยจริงๆเนี่ยตัดกันมาปต่นี่แหละอะไรนะเมย์พิทอะไริด ไม่ต้องพูดเยอะไมต้องพูดเยอะเจ็บคอมัน้อมีส่อ่อนเป็นขมับอยู่ตรงนี้ครับตรงขมับตรงนี้เวลาตกมานมันจะปูดขึ้นแล้วก็น้ำมันมันจะไหลส่งกลิ่นเหม็นมากนะครับอยู่ขางหน้าอยู่ข้างหน้านี่เขาจะนั่นนะอืมมันหมาเจ๊นี่ไปจับข้างหน้าฮะเข้าจริงเหรออุ้ยทำไมเราเก่งอ่ะทำไมเราเก่งอะเขาเห็นอาหารแล้วรู้อ๋อค่ะรู้ แมรี่แมรี่อายุเท่าไหร่แล้วอายุ28ปีครับตัวนี้ปะฝุ่งเนาะอุวย่ <c oughs> ววงถกงกันเลยเป็นเพื่อนกันต้ <c oughs> <c oughs> น่ารักจังเลยอ่ะแต่ตัวนี้นิ่งกว่าเยอะเนาะเนี่ขนตาด้วยอ่ะเนี่ยน่ารักมากเลยรักสัตว์เวอร์ักสัตว์เวอรป้องกันสิ่งแตกนี่พีชเป็นคนรักสัตว์นะครับดูนะฮะับอนแ

เอาให้ช้ง <c oughs> ดี่้าวนี่ครับจับอ้าวนน่คยเห็นชางด้วยปะเอุยดูมันเกาดิ โอ้ยเดี๋ยวมันขับไปเนี่ยพี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ช้างเล่นโคนก็จะแฮปปี้เดี๋ยวให้ช้างเล่นก่อนให้ให้เขาสนุกกับมันสักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงไปเล่นกับเขา Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าน่นะครับวันนี้อันนี้เป็นสเตชันสุดท้ายแล้วก็คือเราจะอาบน้ำให้ช้างหลังจากที่เราเล่นตามโคนนะครับช้างก็ได้ชอบมากสดคือช้างดูที่นี่จะดูมีความสุขมากแต่ตัวคือดูอารมณ์ดีมากแต่ละเชือกนะครับ ก็ที่นี่ชื่อว่าอออเอเลนเนโฮมครับที่คูเกตนะครับแถวปากคอกเนาะใช่ครับระหว่างทางสนามบินเนี่ยไปมาไปมาก็สามารถที่จะแวะเข้ามาได้จริงๆเราก็ให้เข้าฟรีนะครับถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากมาให้อาหารช้างเนี่ยก็สามารถที่จะซื้ออาหารมาเองได้หรือจะติดต่อให้ซื้ออะไรบ้างเนี่ยลองติดต่อทาง Facebook ได้ออหรือเป็นโฮมนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากซื้อที่นี่ก็มีขายตะก้าละหนึ้บาทนะครับ จริงๆแล้วหรือถ้าเกิดมันจะมาทํากิจกรรมเหมือนพี่เขาเนี่ยก็สามารถติดต่อได้เลยเห <c oughs> มือนที่บอกนะครับเข้าฟรีก็เข้าแคดีมากที่ตุงนั <c oughs> ้น <c oughs> สนุกมากสนุกมากจร,จริงๆไม่เคยแบบมาเจอมาจับมาช้างเป็นๆมาอาบน้ำให้ช้างอย่างเงี้ยคือเขาเหมือนเหมือนหมาเนาะแต่ว่าตัวใหญ,ญ่กว่าคือที่เล่นแล้วก็ดูอารมณ์ดี <c oughs> ใช่กอนอาหารด้วยก <c oughs> <c oughs> อนอาหารด้วยโอเค นนะอ,ยอย่างนี้เห็นว่าเหมือนกิจกรรมทั้งหมดของเราเนี่ยเราก็จะไม่ใช่กิจกรรมที่แปลกๆแปลก,กสาหรับเราอะ่ะแต่ปกติสําหรับเขามันเป็นกิจกรรมที่ช้างเขาทาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราเปิดโอกาสให้คนที่อยากที่จะสนใจหรือว่าอยากจะใกล้ลชิดเขาเนี่ยมีส่วนร่วมก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆม,มาเวลามาภูเก็ตหรืออะไรเงี้ยอยากให้ลองมาที่นี่ดูผมก็เป็นอีกฟิลหนึ่งปกติอยู่แต่ยิ้มนะครับวันนี้ก็สนุกมากก็ยังไงอย่าลืมนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างถ้า อยากจะมายังไงก็ติดต่อตามลิงก์ด้านล่างได้เลยก็วันนี้เรียบร้อยนะครับผมวันนี้เป็นใหม่ก็อ,อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามผมได้ผ่านช่องทาง YouTube Facebook Instagram นะครับเนฟิสแล้วเจอกันในคลิปต่อไปเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับสวัรรครับ